กราบสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับสวัสดีหลักการทักทายอย่างเป็นทางการเด้อนะครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับอำนาจเจริญ6ล้อซิ่งนะครับพี่น้อง วันนี้เรามาทำบุญกันนะครับ รถดั้มเมืองอำนาจเจริญนะครับ มีแมคโคร4คันครับวันนี้ตักดินเข้าวัดนะครับตักดินเข้าวัดครับพี่น้องครับ กำลังสิเขาไปได้วัดครับพี่น้องกำลังสิเขาบ่อดินนะครับ ไปดูพี่ใหญ่กันพี่ใหญ่กันนะครับพี่ใหญ่เสียนาคนะครับ ใส่หัวหลากมากครับซูมิโตโม่210 F6 นะครับ
เสียงครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณสติกเกอร์สวยๆนะครับจาก คัลเลอร์ซอเจนรุ่งเรืองนะครับโอ้สติกเกอร์งามครับ เรามาทำบุญกันนะครับวันนี้ บ้านหนองไฮนะครับอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ รถดำหลายคันคือกันนะครับหลายคันน้ำกันอยู่นะครับแมคโคร4ตัวนะครับวันนี้เราเอาดินเข้าวัดกันนะครับ ชมบรรยากาศโดยรวมนะครับเอา วันนี้เอาเจ้าล็อกกี้มาครับเจ้าล็อกกี้มาร่วมนะครับ มีแมคโครเสียอาร์มครับ มีแมคโครเสียวุฒินะครับแล้วก็ ลูกพี่ล่องนะครับ แล้วก็เสียนาค
เดี๋ยวให้รถพ่วงท้ายมาก่อน
รถดำบ่ท่านจักจำนวนคันนะครับพี่น้องเดี๋ยวมาเรื่อยๆนะครับ
เฮ้ยพ่อ พาไปดู
ไปบ่
เอาจ้ะ
อ่ะเดี๋ยวติดตามกันต่อนะครับ อ้าวเกิดปัญหาแล้วครับ <laughs> รถเสียอามจมไปแล้วครับผมอ้าวไอ้หลงเราก็ไม่รอดนะครับ เรียบร้อยกันทั่วหน้านะครับโอ้จมเลยครับพี่น้องครับ แรงจัดนะครับ เจ้าคุณปู่เราเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไหวไหววุดไหววะ อยู่แล้วบ่อยู่แล้วบ่ ฮะอยู่แล้วบ่ โอ้ยช่วงแล้วบ่
ว้า อันนี้ไม่ได้ค่าดิเกียร์รุดซื่อ
โอ้ย โอ้ยจอดซื่อๆบ่
จอดซื้อเกียร์รุด ลงมาเกียร์รุดซื่อ
เอาเป็นไรครับป๋า
มันก็ไต่คนมันเขาอ่ะ
เป็นยังไงครับ
ล่องมันก็ทั่ว
โอ้ยซ้ำนี่กะค่าบ่
โอ้ยเป็นมาทั้งหนาคนเนี้ย เกียร์รุดซื่อไม่ได้ค่าเลยนะ
มันออกบ่สุด
เขา
เขาบ่สุด
ยกรถไม่ยกรถเอา ยกรถเอานะ
อ้าวไปไหมมันค่าเกียร์ไหน เอาลงนี่เอาลงนี่ละ เอาหางลงเอาหางลง เกมแล้วครับผมคุณปู่เรานะครับ <laughs> ลงนี่ละลงนี่ละ
ไปได้ก็เงือดแล้วเว้ย
เริ่มทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับสำหรับรถดำนะฮะ หัวหลักก็เสียมาได้แล้วหัวหลัก
หัวหลักไปวัด
ไปวัดบ่ บ่ต้องผุนออกกันบ่
อ๋อมันดีแรกขนาดประเด็น
โอ้ยขาจังบ่หอดซ้ำข้างล่างนั่น จังบ่ได้ซ้ำข้างล่าง ยกล้อยางลงแล้วให้มันยกล้อคือบ่มีหางนี่
มันยกเหรอ ยางระหว่างกับคำนี้มันดอก จักจะบอกว่าจะลงท่อง
จากอยู่
ไปเวลา
โอ้ลงอย่างคล่องลงอย่างคล่องนะครับ จั่วจ้าเถอะวะ
ว้าย
คือว่าลงละขั้นนั่นน่ะเฮ็ดหยังอยู่หั่น ว่าหาชีพว่าค่าให้กันบ่ลงเลย
เห็นหมูมาได้เด้อเพิ่นเลยบ่ยอม เห็นก็เต่งคาดเดี๋ยว
บีกุญแจบีกุญแจบีกลับขึ้นมาข้างใน130 ล้อกำลังทำการลงเทรลเลอร์นะครับ รถเสียล่องครับรถเสียล่อง เอ้า150ก็ลงแล้วบ่ห่วยลงแล้วบ่ดิโอ้ยบ้านจะพอลง โอ้ย
ร้อยลงมาบอกเลย
ร้อยลงมาบอกเลยว่าบ้านถามหันว่าสินอนซะก่อนว่าซั่น บ่สวงพะนั่น
ยังบ่สวง
บ่สวงตามืดบ่ทันขึ้นอยู่ ตายังละตายังนั่งอยู่รับพี่ๆอยู่ตาเพิ่นน่ะ โอ้ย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  ว้าว แบบไหนวะ อ้าวมาขึ้นนะนี่มาขึ้นนะนี่ มาเพิ่นขึ้นนะ
บ่ยอมบ่ยอมบ่ยอม
โอ้ แรงจัด
ดิบล็อกมันบ่เข้า
ฮะ มันยิงบ่เขาเกียร์สายเกียร์มันสั่นอยู่ไหนแล้วมันเป็นสโลว์
อ้าว แล้วเขามาจากไหนวะ แล้วว่างแล้ว แล้วเอาหัวหลากมา หัวลากไปวัด โอ้หัวลาก
มาแล้วครับ130เสียร่องนะครับ ก็รถดำหลายคันครับวันนี้
ข้างก็อยู่ไม่ดินนี่อ้าวไปจอดทำอะไรดิก็เยอะดินหัน
กูบอกแม่ว่ารถประจำอยู่นี่ได้แต่รถข้ารถไอ้มากสิดึงบ่ขึ้น
แย่
อ้าวนี่ก็ได้
อ้าวอยากกันได้เลื่อนละบาดนี่
ตามรถที่โควัน บ่ยอมเว้ยเพิ่นโอ้
เก่งอยู่นะ
เก่งอยู่เลยดิ จอดให้เป็นตลาดเอาบ่ได้เด้อขนาด มาถึงหน้างานแล้วครับถึงบ่อดินแล้วนะครับ ทุกคันแล้วนะครับรถเสียหน้าเราเข้าวัดนะครับเอาไปโกยกองดินนะครับ โอ้ย โอ้ยอีกแล้วเนาะ ค่าอีกแล้ว อีกร่องของวะ ไปจังไหนไปจังไหน อาการเป็นไงครับไปดู เป็นตะคืออยู่บ่อาจารย์ <laughs> โอ้ย โอ้ยทั้งหนามาล่องแล้วทั้งหนามาล่องแล้วหุ่น ยกดำยกดำ
รถอีน่าสิมาสูบอยู่นี่โอ้
จังหวะ
ว่าแล้วลงไปหุ่นบ่
โอ้สับกระต่ายมาแล้วครับผม
โอ้แล่นจวดแต่วะ
จวดขนาดเลย อ้าวนี่ก็ได้ โอ้ยเอาอีกแล้ว ค่าอีกแล้ว เจ้าคุณปู่เรานะครับเอาอีกแล้ว โอ้สโลเหลืองมาแล้วครับ เกียร์ไหนเนาะเนาะ ไปแล้วครับโดนสโลเหลืองดันดาก ยังบอแล้วอีก
มันหลอกหนาวไหมเนี่ย
รอไม่บ่ให้
เออ
ค่าอีกแล้ว คุณปู่เราจอดทิ้งเลยครับโอ้ไม่ขึ้นเลยนะ อ่ะก็ถอยหลังครับพี่น้อง โอ้ย งานนี้ลำบากแน่นอนครับ ต้องวางแผนกันดีๆหน่อยนะครับโอ้ดินอยากน่วมแห้งนะครับ เกมไปตามๆกันนะครับ อ่ะรถดำก็ทยอยกันลงมาบ่อแล้วนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันคลิปหน้านะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้สนิทสกอนเดอร์นะครับเดี๋ยวมาตามกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยว ย้ำใหญ่ใส่สวยรถจักบาทก่อนนะครับพี่น้องย้ำรถก่อนนะครับให้เพิ่นเฮ็ดทางลงไปเอาดินก่อนนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้สนิทสกอนเดอร์นะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ EP 2นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ